สวัสดีพี่น้องมามาพี่น้องเห็นป่ะ ป๊าดธรรมดาพอธรรมดา แกงไก่ใส่บักมี่พี่น้องว้าย แกงไก่เด้อแกงไก่พี่น้องเลยใส่บักมี่พี่น้องปะ แซ่บ ข้าวเหนียวหนึ่งเมื่อวานเด้อพี่น้องพี่ใบอุ่นเอาเด้อพี่น้องอุ่นเอานะ อร่อยอร่อยมา ตั้งนอกก็ได้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมานี่เลยข้าวเหนียว ตั้งนี่เลยนะ มาเด้อพี่น้องเลย แซ่บมากเด้อ นัวมากพี่น้องนัวมาก แกงไก่ใส่บักมี่ แม่ใหญ่สีพวกกินบักมี่แต่แม่ใหญ่ใบมักบักมี่นะคะ เลย บักมี่เฮ็ดหยังก็แซ่บเด้อพี่น้อง แกงก็แซ่บ ซุปก็แซ่บ แจ่วพริกก็แซ่บ พี่น้องผักในสวนเฮามีก็เก็บมาใส่พี่น้อง ผักอีตูมีอยู่น้อยเดียว ข้อยก็เด็ดมาใส่เพราะมันได้หอมพี่น้องเพราะหอมนี่ เดี๋ยวนี้ใบมะกรูดเด้อ เพราะมันได้หอมนี่แหละพี่น้อง ใส่ไก่นะครับ ถ้ามีกระดูกหมูใส่แล้วโหแซ่บเลยนะแซ่บเลย ไก่ก็แซ่บคือเก่า มา ว่าหลายใหญ่หางหิวกิน กินกิน ลูกข่อยขอได้พี่น้อง ให้มันกินข้าวเหนียวพี่น้องแกงมันกินบ่ได้ มันใส่แบบพริกแกงมันกินบ่ได้พี่น้อง มันกินข้าวเหนียวมันกินอยู่ป้องกันการปวดท้องการท้องเสียนั่นเพื่อนอย่าให้หมากินแกงเฮาเด้อ แกงที่เราทำนี่แกงลาวๆนี่ หมาฝรั่งบ่คือหมาไทยท้องสิเสียเพราะหมามันอยู่ในบ้าน พี่น้อง หมาฝรั่ง บ่คือหมาบ้านเฮาเด้หมาบ้านเฮา มันเป็นหมาปล่อยพี่น้องมันกินอยู่ข้างนอกนอนอยู่ข้างนอกพี่น้อง หมาพวกนี้มันกินอยู่ในบ้าน มันนอนในบ้าน เพราะฉะนั้นการดูแลต้องเยอะขึ้นหน่อย กินมั่วก็ไม่ได้เดี๋ยวขนร่วงอีก เลย Yes, I know, I know. ใส่ลูกโดดน้ำเด้พี่น้องเนี่ย ลูกโดดลูกโดดได้เนี่ย ใส่ไปสั้นแหละลูกโดดกินแน่บ่กินแน่เผ็ดโพด อร่อย Yes. ขอเก่งเก่ง ลูกหมานี่ก็ได้ ลูกไปก็เอาลูก Bai Buriram มันว่าว้าย ลูกอีช่างขอมันว่า